กะเพราแดงเป็นยานะคะ ออกมาจากในที่ เมื่อวันก่อนฝนตกนี้จะมาเปลี่ยนแกบให้ กินข้าวกันเยอะๆนะคะ กินข้าวกันให้เยอะๆนะคะ สะดวกสบายค่ะ ออกมาจากในครัวความสุขกันนะคะ ฮัลโหลกุ๊กไก่ แล้วก็ มีผักให้ ให้เก็บกินนะคะ มีทั้งมะสวัสดีค่ะ อากาศยามเช้า สะดวกสบายค่ะ ออกมาจากในครัวครัวก็จะมี ผัก หยิบ ใช้หยิบ จะทำอะไรก็หยิบใช้ได้ง่ายๆค่ะ โอ้เช้ามากินน้ำกันเยอะจังเลย กินน้ำกันเยอะจังเลย ฮัลโหล ฮัลโหลกุ๊กกุ๊กไก่ กุ๊กกุ๊กไก่ ยังไม่ไข่เลย แล้วก็ มีผักให้ ให้เก็บกินนะคะ มีทั้งมะกรูด มีทั้งมะนาว มีผักชี อยู่ติดกันเลย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ดื่มน้ำกันใหญ่เลย เดี๋ยวเย็นนี้จะมาเปลี่ยนแกบให้สวัสดีค่ะ ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำ กะเพราแดงเป็นยานะคะ ออกมาจากในโกดมีทั้งมะนาว มีผักชี อยู่ติดกันเลย ความสุขกันนะคะ ฮัลโหลกุ๊กไก่ ฮัลโหล ฮัลโหลกุ๊กกุ๊กไก่ กุ๊กกุ๊กไก่ ยังไม่ไข่เลย กะเพราแดงเป็นยานะคะ ออกมาจากในโกดมีทั้งมะนาว มีผักชี อยู่ติดกันเลย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะคะ เอ้ย ยังไม่พร้อมที่จะไข่ เป็นไงกันบ้าง เป็นไงกันบ้างคะ ผักสวนครัว อันนี้กะเพราแดง ต้นไม้ก็เหมือนจะดีใจ ชุ่มชื้น ต้นมะกรูด สวัสดีค่ะ ครัวก็จะมีผัก หยิบใช้หยิบ จะทำอะไรก็หยิบใช้ได้ง่ายๆค่ะ สวัสดีค่ะ อากาศยามเช้า นี้จะมาเปลี่ยนแกบให้ กินข้าวกันเยอะๆนะคะ กินข้าวกันให้เยอะๆนะคะ โอ้เช้ามากินน้ำกันเยอะจังเลย กินน้ำกันเยอะจังเลย ต้นไม้ก็เหมือนจะดีใจ ชุ่มชื้น สวัสดีค่ะ ต้นมะกรูด ฮัลโหล ฮัลโหลกุ๊กกุ๊กไก่ กุ๊กกุ๊กไก่ ยังไม่ไข่เลย ดื่มน้ำกันใหญ่เลย เดี๋ยวเย็นนี้จะมาเปลี่ยนแกบให้ กะเพราแดงเป็นยานะคะ ออกมาจากในครัวก็จะมีผัก หยิบใช้หยิบ จะทำอะไรก็หยิบใช้ได้ง่ายๆค่ะ ผักสวนครัว อันนี้กะเพราแดง แล้วก็มีผักให้ ให้เก็บกินนะคะ มีทั้งมะ ต้นไม้ก็เหมือนจะดีใจ ชุ่มชื้น ฮัลโหล ฮัลโหล กุ๊กกุ๊กไก่ กุ๊กกุ๊กไก่ ยังไม่ไข่เลย จะมาเปลี่ยนแกบให้ กินข้าวกันเยอะๆนะคะ กินข้าวกันให้เยอะๆนะคะ นี่จะมาเปลี่ยนแกบให้ กินข้าวกันเยอะๆนะคะ กินข้าวกันให้เยอะๆนะคะ อากาศยามเช้า สวัสดีค่ะ นี่จะมาเปลี่ยนแกบให้ กินข้าวกันเยอะๆนะคะ กินข้าวกันให้เยอะๆนะคะ ต้นมะกรูด ผักสวนครัวเราเนาะ ผัก ต้นไม้ก็เหมือนจะดีใจ ชุ่มชื้น อะ ดื่มน้ำกันใหญ่เลย กะเพราแดงเป็นยานะคะ ออกมาจากในชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำ โอเค ขอให้มีความสุขกันนะคะ มีความสะดวกสบายค่ะ ออกมาจากในครัว ฮัลโหล ฮัลโหล กุ๊กกุ๊กไก่ กุ๊กกุ๊กไก่ ยังไม่ไข่เลย ครัวก็จะมีผัก หยิบใช้ หยิบ จะทำอะไรก็หยิบใช้ได้ง่ายๆค่ะ ต้นไม้ก็เหมือนจะดีใจ ชุ่มชื้น ความสุขกันนะคะ ฮัลโหลกุ๊กไก่โปรดมีทั้งมะนาว มีผักชี อยู่ติดกันเลย สวนครัว ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ครัวก็จะมีผัก หยิบใช้หยิบ จะทำอะไรก็หยิบใช้ได้ง่ายๆค่ะ